พาไปดูเรื่องที่บอกว่ามันหลอนๆกันก่อนแปลกใจก็คือทำไมฝาขวดน้ำนี่เป็นขวดน้ำชา
อืม อืม
ทำไมขยับเองได้มันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ
ตึ๊
มันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า
ก ๆ ๆ ๆ เออ
ดูแล้วมันสั่นๆขยับขยับคุณผู้ชมอ้าวไปช่วยกันเพ่งหน่อยค่ะไม่ได้มีแค่ขยับขวาขยับซ้ายขึ้นลงนะ
อา
มีเสียงด้วย
แก๊ก แก๊ก
โอ้โหนั่นน่ะสิคุณผู้ชมเมื่อกี้คุณอามบอกอะไรนะเจ้าของเขาบอกเขาไม่ได้บีบขวดใช่ไหม
แก๊กๆ คือหลาย ๆ คนบอก โอ้โธ่เอ๊ย ข้างล่างบีบขวดหรือเปล่า บีบก้นขวดหรือเปล่า
เออ
เปล่านะครับ
อืม
นี่คือเขาตั้งใจถ่ายเลยเกิดอะไรขึ้นคุณปุ้ม
ค่ะ คือเขาบอกว่าเหมือนกับฝามันขยับเองเขาก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมเหมือนกับมันจะยกตัวขึ้นเนี่ยมุมขวาขยับขึ้นแล้วก็กลับมาที่เดิมเดี๋ยวก็ซ้ายก็ขยับขึ้นแล้วก็กลับมาที่เดิมหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยปิดจนแน่นเลยทีนี้อ่ะฝาขวดมันขยับไม่ได้แล้วคลิปนี้นะคะผู้ใช้เนี่ยมาโพสต์อยู่ใน
อืม
TikTok นะคนใช้ TikTok เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่าเรื่องหลอนๆตอนตีหนึ่ง
อื้อฮือ
นี่แล้วก็เป็นคลิปนี้เดินออกมาจากเข้าห้องน้ำข้างนอกห้องได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแก๊กแก๊กแก๊กเดินมองซ้ายมองขวาหาต้นเสียงอยู่พักหนึ่งแล้วก็วิ่งไปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ผีขวดน้ำปิดให้แล้วนะนี่หิวน้ำหรืออะไรยังไงจะเอายังไงมีเสียงอีกรอบตัวนี่ถ้าเกิดมีเสียงอีกรอบนี่คือตัวใครตัวมันแล้วนะแล้วเขาก็ทิ้งท้ายนะคะดอกจันว่าน่าจะเป็นปฏิกิริยาทางเคมีแหละเนอะ
อืม
เหมือนกับจะบอกหรือจะปลอบตัวเองหลังโพสต์เผยแพร่ออกไปนะคะมีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและที่เป็นเรียกว่า top comment เลยนะก็คือมีคนเขามาหาเลขใต้ฝาคือขวดน้ำชายี่ห้อนี้นะ <laughs> เขามีเลขใต้ฝาให้ลุ้นชิงโชคคุณผู้ชมนี่ไงสงสัยเขาอยากได้ขวดเลขใต้ฝาเขาก็เลยพยายามจะเปิดดูหรือเปล่ามีอะไรที่ใกล้เคียงกับที่
คุณปุ้มนี่ไง
งวดสลากครั้งนี้ไหม
สามกับสี่รวมกันเป็น
เจ็ด
เลขหน้าเป็น
เก้าเนี่ยคุณอามก็โยง
คือมันโยงได้ทุกเรื่องเลยฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ เพียงแต่ว่าที่นำเสนอข่าวนี้เพราะว่าจะมาช่วยกันคิดและคิดแบบวิทยาศาสตร์ครับ อาจารย์อ๊อดครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัย อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ม.เกษตรครับ วิเคราะห์เลยครับว่าปกติแล้วเนี่ยจะเจอการขยับตัวของขวดน้ำส่วนใหญ่เป็นพวกน้ำอัดลมที่มีก๊าซนะครับ แต่การขยับตัวของขวดหรือฝาขวดของน้ำชาขวดนี้เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในห้อง และความดันอากาศภายในขวด เพราะว่าเราเนี่ยหยิบขวดนี้ออกมาดื่มจากในตู้เย็น
อืม
น้ำในด้านในอากาศด้านในมันจะเย็นครับ แต่พอปิดฝาไม่แน่นวางที่ไว้ด้านนอกแบบนี้ อากาศก็จะมีการดันออกดันเข้าไปฟังอาจารย์อ๊อดครับ
ตรงเนี้ย เราเอาออกมานอกตู้เย็นแล้วเรามาดื่ม เรารับประทานแล้วเราก็ปิดฝานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าปิดฝาไม่สนิทนะครับ การขยายตัวการหดตัวของ อาอากาศที่อยู่ในขวดนะครับ โดยความแตกต่างของอุณหภูมินี้ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะเกิดการขยับของฝา ที่ปิดยังไม่สนิทได้
อืมเป็นเรื่องของอาจารย์อธิบายว่าเป็นเรื่องความต่างของอุณหภูมิ
อืม อืม ครับ อา
ภายนอกกับอุณหภูมิในขวดน้ำชานั่นเอง
ครับคิดง่ายๆก็ได้ เวลาที่เราเอาขวดน้ำเย็นๆน่ะนะครับออกมาภายนอก
อืม
บางทีมันก็จะมีการบีบรัดตัว
อืม
หรือว่าบางทีมันก็ขยายตัว
ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่แตกต่างภายในห้องนะครับเผื่อหลายๆคนบอกว่างั้นวันนี้ลองซะหน่อยเออ
อืม อืม
ก็ได้นะ
อาจจะมีคนลองนะ
เออสักตีหนึ่งผมว่าผมหลับไปแล้วแหละ
ค่ะ <chuckles> ไม่ต้องรอถึงตีหนึ่งได้ไหมเออ
เออ นะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ